แวะเวียนมาผ่อของกิ๋นเมียงๆ นะครับเน่อ ตี้กาดห้วยหลวงนะ อำเภอขุนตาลเนาะ จังหวัดเจียงรายนะครับนะ นี่ผัก อ๋อ ผักหาด ต้นหอม ผักปัง
เจ้า ผักเชียงดาก็มีนะ
ผักเชียงดาก็มีนะเนี่ยครับเน่อ กาดห้วยหลวงมีกู้อย่างนะครับเน่อ มาผ่อลอ โอ้ 5 บาทบ่ได้เด้อ เจ้า 5 บาท ป๊าด มัด 5 บาทแน่ กาดตี้อื่นบ่มีแล้วเน่อ ราคา 5 บาทอะเนาะ มาตี้นี่เน่อ มากาดห้วยหลวงเนี่ยครับ อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮายนะ โอ้ ของเนาะ แม่ก๊าเนาะ เปิ้นมาเนาะ โอ้ ขาย โอ้ กีมปูก็มีขายนี่นะ โอ้
นี่เต้าใดเจ้าแม่
อันนี้ 20 อันนี้ก็ 20 อันนี้ก็ 10 บาท
10 บาท 20 บาท มีหมดเนาะ อันนี้จิ้นส้ม หมดเนาะ <laughs> ขายม่วนเนาะ โอ้ นี่เห็ดเฟียงเต้าใดนะ กิโลเต้าใดครับนี่ กิโลละ 20 นี่เห็ดเฟียงน่ะ เห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟางนี่เน่อ มาอันบานบ่บานเลือกเอาเน่อ ใผชอบจะใดนะ นะครับ นี่ กาดห้วยหลวงนะครับ กาดห้วยหลวง มาอุดหนุนได้นะครับ เปิดนะ ตลอดทั้งวันเลย กาดห้วยหลวงนะ เนาะ เนาะ นี่มาครั้งตี้สอง ครั้งตี้สามเนี่ย ป๋ากด ป๋าลาด ป๋าไหลมีหมดเนาะ เนี่ยผมบอกว่าแล้วนะ นี่มีกาดนี่ตี้เดียวนะ 5 บาทขึ้นไปนะ ราคาเนาะ ข้าวโพดก็มีนะ เนาะ ผักปลาตะโร อันนี้ป๋าลาดเนาะ ป๋ากระทิงเนาะ มัดเต้าใดนี่ ห้อยนี่ ป๋า สมมาเด้อ เดี๋ยวผมผ่อเด้อ นี่ ใส่ขี้เรียบร้อยนะ 100 โอ้ โต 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 โอ้โห อันนี้ป๋า ป๋าขาวน้อยโลใด อ๋อ มีหลายราคาเนี่ย ป๋ากดได้ห้อยเต้าใดครับนี่ 100 เนี่ย ป๋ากดน้ำอิงนะครับเนี่ย ป๋าขาวเนาะ ป๋าไหนยังหายใจ๋เข้ามา เข้ามา ครับ มาตี้บ้าน กาดห้วยหลวงเน่อ มีกู้อย่างเลยนะครับเน่อ นะครับ เราจะเลือกเอาหยังนะครับเน่อ นะครับ โอ้ เนาะ หันแล้วน้ำลายปุ๊หอ <laughs> เออ เนาะ พอแล้วนี่แหละ ผมบ่จะว่านะ ของบ้านๆ มาหันกาดนี่นะ กาดห้วยหลวงนี่ 5 บาทเนี่ยดู โอ้ เปิ้นผลิตให้ 5 บาทเนาะ มันได้บ่ได้นี่นะเนาะ โอ้ ไปแบ่งเขา ซื้อไปแบ่งขายแหมต่อนี่อย่า <laughs> เออ หมานๆ เด้อ เอาละเนาะ เปิ้นบ่มีแปงนะครับ 5 บาทเนี่ยเด้อ โอ้ มะม่วงก็มีนะ เนาะ แม่ก๊าก็จิ้มไปตวยนี่นะ <laughs> เดี๋ยวหาว่ามีสารพิษเนาะ กิ๋นหื้อดูตั๋วอย่างเลยนะนี่นะ เด้อ เดี๋ยว โอ้ นี่
10 บาทเจ้า
อันนี้
สายบัวเจ้า
สายบัวเนี่ย โอ้ เนาะ ป๋ากด อันนี้ป๋าน้ำอิงมันเนาะ
เจ้า
โอ้ เนาะ โอ้โห โอ้ เนาะ ผ่อตะปุ้นเด้อ เอา หน่อก็มีเนาะ <laughs> หน่อก็มี มีกู้อย่างเนอะ มะป๊าว มะม่วง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตางปุ้นเนอะ นี่ 5 บาท 10 บาท 50 บาท นี่นะเนาะ ป๋าป่นนี่นะเนาะ เอ้า มาตี้กาดห้วยหลวงนะครับ มีกู้อย่างนะครับ บ่ผิดหวังนะ ของทะเลก็มี นี่เนาะ เอาในหนังควายแห้งเนาะ โอ้ เนาะ คือเนาะ มะฮอยเนาะ โอ้ มีกู้อย่างนะครับเนอะ ผักบุ้งเนาะ โอ้ ผมหันกาดเนี่ยนี่ 5 บาทเนาะ 5 บาทเริ่มต้นนะ นี่ของแห้งเนอะ คางกบเนาะ ป๋าเนาะ โอ้ อันนี้ป๋าจีนนะ ป๋าจีนโลเต้าใดนี่ นึกว่าอันนี้ 10 บาทก็จะเหมาไปได้ <laughs> แม่ก๊ากั้งเนี่ยถามจู่โจมแค่นี้เนาะ เอา หมานๆ นะครับเนอะ อันนี้เนาะ ของนี่เนาะ โอ้ เนาะ นี่จะปาไปผ่อปุ้นเด้อ ลวดๆ เด้อ นี่เนาะ ของสดๆ นะครับเนอะ กาดห้วยหลวงครับ กาดห้วยหลวงเนอะ ไปผ่อเร็วๆ มีเวลาหน่อยเด้อ นี่เนอะ นี่กาดห้วยหลวงเนาะ กิ๋นข้าวตอนได้บ่กาแม่ กิ๋นบัวเนี่ย โอ้ นี่กาดห้วยหลวงเนี่ย มาอุดหนุนแม่ก๊านะครับ ห้วยหลวงเหนือเนาะ โอ้ 5 บาทเนาะ จะไขแล้วเนาะ โอ้ โอ้ เนาะ ขายม่วนอยู่เนาะแม่เนาะ ผักปังเนาะ มีหมด นี่เนอะ มาอุดหนุนแม่ก๊ากาดห้วยหลวง อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายเนอะ มีกู้อย่างนะครับเนอะ เดี๋ยวผมจะหื้อไปผ่อเนาะ เนาะ ยอบ ยังยอบเนี่ย มื้อนี้นะเนอะ เอา มาอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ